สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้ครูอยู่กับนาฬิกาหนึ่งเรือนนะคะ บนหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้มีเลขหนึ่งถึงเลขสิบสอง มีเข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง และเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เดี๋ยวครูจะค่อยๆหมุนเข็มยาวของนาฬิกาไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งรอบ และให้นักเรียนลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงดูนะคะ เมื่อครูหมุนเข็มยาวของนาฬิกามาครบหนึ่งช่องใหญ่ เป็นระยะเวลา ห้า นาที เมื่อหมุนมาถึงเลขสอง ครบสองช่อง เป็นระยะเวลา สิบ นาที เมื่อหมุนมาถึงเลขสาม ครบสามช่อง เป็นระยะเวลา สิบห้า นาที เมื่อครูหมุนเข็มยาวไปเรื่อยๆ จนถึงเลขสิบสอง จะครบหนึ่งรอบพอดี เป็นระยะเวลา หกสิบ นาที เข็มสั้นจะเคลื่อนที่ไปหนึ่งช่องใหญ่ เป็นระยะเวลา หนึ่งชั่วโมง ดังนั้น หนึ่งชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีคะ หกสิบ นาทีนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยเวลากันนะคะ หลังจากเรียนจบคลิปนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถเปลี่ยนหน่วยเวลาจากชั่วโมงและนาทีเป็นนาที หรือเปลี่ยนหน่วยเวลาจากนาทีเป็นชั่วโมงและนาทีได้ค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที แล้ว สองชั่วโมงจะเท่ากับกี่นาทีคะ วิธีคิดไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูจากแผนภาพนี้กันค่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที สองชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ บวก หกสิบ หรือ สองคูณหกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ดังนั้น สองชั่วโมงจึงเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ สี่ชั่วโมงเท่ากับกี่นาที นักเรียนลองดูตามแผนภาพนี้กันนะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที สี่ชั่วโมงเท่ากับหกสิบบวกหกสิบบวกหกสิบบวกหกสิบหรือสี่คูณหกสิบเท่ากับสองร้อยสี่สิบนาที ดังนั้นสี่ชั่วโมงจึงเท่ากับสองร้อยสี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ คราวนี้เด็กๆลองมาทำข้อนี้ดูกันนะคะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเท่ากับกี่นาทีคะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเท่ากับหกสิบบวกสามสิบเท่ากับเก้าสิบนาที ดังนั้นหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเท่ากับเก้าสิบนาทีนั่นเอง สองชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเท่ากับกี่นาทีคะ สองชั่วโมงเท่ากับสองคูณหกสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบนาที สองชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสี่สิบเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนาที ดังนั้นสองชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีจึงเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนาทีนั่นเองค่ะ คราวนี้มาลองเปลี่ยนหน่วยนาทีให้เป็นชั่วโมงดูบ้างนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ นักเรียนลองดูจากการนับเวลาบนแผนภาพนี้กันนะคะ หกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเท่ากับหกสิบบวกหกสิบหรือเท่ากับสองชั่วโมง หรือจะใช้วิธีหาความสัมพันธ์ของการคูณและการหารก็ได้นะคะ คิดจากหกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเป็นเท่าไหร่ เรามาพิจารณากันว่าจำนวนใดคูณหกสิบได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ จากสองคูณหกเท่ากับสิบสอง ดังนั้นสองคูณหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวนนั้นคือสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีจึงเท่ากับสองชั่วโมงค่ะ สองร้อยสี่สิบนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ นักเรียนลองดูการนับเวลาจากแผนภาพนี้กันดูค่ะ หกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง สองร้อยสี่สิบนาทีเท่ากับหกสิบบวกหกสิบบวกหกสิบบวกหกสิบเท่ากับสี่ชั่วโมง หรือจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารก็ได้นะคะ คิดจาก หกสิบ นาทีเป็น หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้น สองร้อยสี่สิบ นาทีเป็นเท่าไหร่ เรามาพิจารณากันว่าจำนวนใดคูณ หกสิบ ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ จาก สี่ คูณ หก เท่ากับ ยี่สิบสี่ ดังนั้น สี่ คูณ หกสิบ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ จำนวนนั้นคือ สี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้น สองร้อยสี่สิบ นาทีจึงเท่ากับ สี่ ชั่วโมงค่ะ คราวนี้เราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้างนะคะ เก้าสิบ นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาที หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง เก้าสิบ นาทีเท่ากับ หกสิบ บวก สามสิบ นาที ดังนั้น เก้าสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที หรือจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารก็ได้นะคะ คิดจากจำนวนใดคูณ หกสิบ ได้เท่ากับ เก้าสิบ นักเรียนลองคิดดูว่าถ้านำหนึ่งคูณ หกสิบ ได้ หกสิบ ถ้านำสองคูณ หกสิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งมากกว่า เก้าสิบ นาที จะได้ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาที และยังเหลืออีก เก้าสิบ ลบด้วย หกสิบ เท่ากับ สามสิบ นาที ดังนั้น เก้าสิบ นาที เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนั่นเองค่ะ ลองทบทวนดูอีกสักข้อนะคะ สองร้อยห้าสิบ นาที เท่ากับกี่ชั่วโมง กี่นาทีคะ หกสิบ นาที เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง สองร้อยห้าสิบ นาที เท่ากับ หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ และบวก สิบ หรือ สองร้อยสี่สิบ บวก สิบ นาที ดังนั้น สองร้อยห้าสิบ นาที เท่ากับ สี่ ชั่วโมง สิบ นาที หรือใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารก็ได้นะคะ คิดจากจำนวนใดคูณ หกสิบ ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นักเรียนลองคิดดูว่าถ้านำหนึ่งคูณ หกสิบ ได้ หกสิบ ถ้านำสองคูณ หกสิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้านำสามคูณ หกสิบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้านำสี่คูณ หกสิบ ได้ สองร้อยสี่สิบ ถ้านำห้าคูณ หกสิบ ได้ สามร้อย ซึ่งมากกว่า สองร้อยห้าสิบ นาที จะได้ สี่ ชั่วโมง หรือ สองร้อยสี่สิบ นาที และยังเหลืออีก สองร้อยห้าสิบ ลบด้วย สองร้อยสี่สิบ เท่ากับ สิบ นาที ดังนั้น สองร้อยห้าสิบ นาที จึงเท่ากับ สี่ ชั่วโมง สิบ นาทีนั่นเองค่ะ นักเรียนลองมาทำแบบฝึกหัดทบทวนพร้อมกับเพื่อนๆดูนะคะ เริ่มจากลองเปลี่ยนหน่วยจากชั่วโมงเป็นนาที และจากชั่วโมงและนาทีเป็นนาทีกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ห้าชั่วโมงเท่ากับกี่นาที ข้อที่สอง เจ็ดชั่วโมงเท่ากับกี่นาที ข้อที่สาม แปดชั่วโมงสิบห้านาที เท่ากับกี่นาที ข้อที่สี่ สามชั่วโมงสามสิบนาที เท่ากับกี่นาที และข้อที่ห้า สี่ชั่วโมงสี่สิบห้านาที เท่ากับกี่นาทีค่ะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง ห้าชั่วโมงเท่ากับกี่นาที คิดจาก หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที ห้าชั่วโมงเท่ากับห้าคูณหกสิบเท่ากับสามร้อยนาที ข้อที่สอง เจ็ดชั่วโมงเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบนาที ข้อที่สาม แปดชั่วโมงสิบห้านาที เท่ากับกี่นาที คิดจาก หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที แปดชั่วโมงเท่ากับแปดคูณหกสิบ เท่ากับสี่ร้อยแปดสิบนาที และ สี่ร้อยแปดสิบ บวกสิบห้า เท่ากับสี่ร้อยเก้าสิบห้า ดังนั้น แปดชั่วโมงสิบห้านาที จึงเท่ากับสี่ร้อยเก้าสิบห้านาทีค่ะ ข้อที่สี่ สามชั่วโมงสามสิบนาที เท่ากับ สองร้อยสิบนาที และข้อที่ห้า สี่ชั่วโมงสี่สิบห้านาที เท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้านาที ใครตอบถูกครบทั้งห้าข้อบ้างคะนักเรียน เก่งมากๆเลยนะคะ คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนหน่วยจากนาทีเป็นชั่วโมง และจากนาทีเป็นชั่วโมงและนาทีดูกันบ้างนะคะ ข้อที่หก หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง ข้อที่เจ็ด สามร้อยนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง ข้อที่แปด สามร้อยสี่สิบนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาที ข้อที่เก้า ห้าร้อยนาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาที ข้อที่สิบ หกร้อยยี่สิบ นาที เท่ากับกี่ชั่วโมง กี่นาทีคะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ข้อที่หก หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เท่ากับกี่ชั่วโมง คิดจาก หกสิบ นาที เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง และ สามคูณหกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที เท่ากับ สาม ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด สามร้อย นาที เท่ากับ ห้า ชั่วโมง ข้อที่แปด สามร้อยสี่สิบ นาที เท่ากับกี่ชั่วโมง กี่นาที คิดจาก สามร้อยสี่สิบ นาที เท่ากับ สามร้อย กับ สี่สิบ นาที และ ห้า คูณ หกสิบ เท่ากับ สามร้อย ดังนั้น สามร้อยสี่สิบ นาที เท่ากับ ห้า ชั่วโมง กับ สี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ ข้อที่เก้า ห้าร้อย นาที เท่ากับกี่ชั่วโมง กี่นาที คิดจากจำนวนใดคูณ หกสิบ ได้เท่ากับ ห้าร้อย จาก แปด คูณ หกสิบ ได้ สี่ร้อยแปดสิบ เก้า คูณ หกสิบ ได้ ห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งมากกว่า ห้าร้อย จึงตอบ แปด ชั่วโมง และอีก ห้าร้อย ลบ สี่ร้อยแปดสิบ เท่ากับ ยี่สิบ นาที ดังนั้น ห้าร้อย นาที จึงเท่ากับ แปด ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ห้าร้อยห้าสิบ นาที เท่ากับ เก้า ชั่วโมง สิบ นาทีค่ะ ใครตอบถูกครบทุกข้อบ้างคะนักเรียน เก่งมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การเปลี่ยนหน่วยเวลาหรือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลานี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเปลี่ยนหน่วยเวลาจากชั่วโมงเป็นนาที ชั่วโมงและนาทีเป็นนาที หรือจากนาทีเป็นชั่วโมง และนาทีเป็นชั่วโมงและนาที อาจใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยเวลาที่ว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นฝึกฝนและทำแบบฝึกหัดทบทวนบ่อยๆ จะได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ